สไลม์ตามใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับ TinTin Channel นะคะ วันนี้แม่ติ๊ก
ฝาใหม่ครับ
ค่ะ พบกับพวกเราได้ในช่วงสไลม์ตามใจ
สลามตามใจ
ค่ะ พบกับแม่ติ๊กป๋าใหม่นะคะ ได้ทุกวันเสาร์นะคะวันนี้นะคะแม่ติ๊กก็มีสูตรดีๆ
ทุกวันเสาร์นะครับ
เจ๋งๆ ใช่ไหมคะป๋า
เจ๋งๆเลยครับสูตรวันนี้นะครับ
ค่ะนั่นก็คือ
สูตรฟูนุ่มขนแกะนะครั้บของน้องเอมนะครับ
โอ ว้าว จ้าโอเค ฟูนุ่มขนแกะเลยค่ะป๋า
ฟูนุ่มขนแกะปากไม่รู้ว่าขนแกะเป็นแบบไหนนะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ
ไปเตรียมส่วนผสมกันเลยครับ
ค่ะแม่ติ๊กก็ได้เตรียมส่วนผสมแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
อ่าเริ่มจากด้านหน้าป่าเลยนะครับวันนี้จะมีกาวสองตัวนะครับทั้งขุ่นและก็ใสนะครับเริ่มจากกาวใสนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกาวขุ่นนะครับหรือกาว ที โอ เอ นะครับ
ค่ะ
วันนี้มาแล้วคิเรอิ
คิเลอิคิเลอิ
นี่นะครับน้องเอมวันนี้บอกมาเลยต้องเป็นอ่าครีมอาบน้ำโชกุบุสึนะครับ
เอ
ใช่ไหมโชกุบุสึนะครับ
มีครีมน้ำสองตัว
อ่าสองตัวเลยวันนี้จะเป็น บี ไนน์ ด้วยนะครับแล้วก็แป้งเด็กนี่นะครับด้านหน้าแม่ติ๊กก็จะเป็น
ค่ะ น้ำ
น้ำเปล่านะครับ
กลีเซอรีน
กลีเซอรีนบอแลกนะครับ
ค่ะ แล้วก็สี
สูตรฟูนุ่มขนแกะป๋าจะไม่ใส่สีนะครับเพราะว่าขนแกะจะเป็นสีขาวแต่แม่ติ๊กบอกอยากได้กลิ่นก็เลยเอาเป็นกลิ่นใบเตยมาเลย
ค่ะ ใช่ จะได้หอม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับขนแกะเลยแม่ติ๊กก็เลยเอาใบเตยมาเล่น
ใช่ ก็ได้จะได้เป็นขนแกะหอมไง
ขนแกะกลิ่นใบเตย
ใช่ หอมหอม โอเคงั้น
งั้นเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บอุปกรณ์กันก่อนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แต่ขั้นตอนแรกเราทำอะไรก่อนคะป๋า
ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับเราจะเทกาวลงไปก่อนนะครับเทกาวขุ่นก่อนดีกว่าสามช้อนนะครับ
ค่ะ สามช้อน
น้องเอมบอกอย่างละครึ่งนั้นป๋าเริ่มจากสามช้อนก่อนแล้วกันนะครับ
โอเค โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่กาวอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทกาวใส่นะครับสามช้อนเหมือนกันนะครับอย่างละสามนะครับกาวขุ่นสามนะครับแล้วก็กาวใสก็สามเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่โชกุบุสึครึ่งช้อน
ใส่อะไรคะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อน โอเค
ครึ่งช้อนวันนี้มีครีมอาบน้ำสองตัวเลยนะจะมีโชกุบุสึกับบีไนท์นะครับ
บีไนท์รู้สึกจะเป็นสีแดงหรือเปล่า หรือสีชมพู อ๋อสีชมพูครึ่งช้อนนะคะป๋า
สีชมพูครึ่งช้อน อ่ะครึ่งช้อนเหมือนกันเกือบเกือบไปแล้วเกือบเกือบจะเต็มช้อนแล้วนะครับครึ่งช้อน
เกือบเกือบ แล้วก็
ต่อไป
คิเรอิ
อ่ะคิเรอิอ่ะแม่ติ๊กวางช้อนไปเลยขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาใส่คิเรอินะครับสามปั๊มนะครับ
ค่ะ
คิเรอิเริ่มเบาแล้วเดี๋ยวต้องซื้อขวดใหม่แล้วนะครับ
<laughs> หายากด้วยสิ
เขย่ากันเขย่ากัน หนึ่งสองสาม
คิเรอิหายากด้วย
หนึ่งสองสามสามปั๊มโอเคขั้นตอนต่อไปครบหรือยัง
โอเค หมดแล้ว แป้ง แป้ง
แป้งหนึ่งบีบ
หนึ่งบีบ
เอาบีบขนาดไหนดีล่ะ นี่นะ อ่ะบีบหนึ่ง
บีบใส่หน้าตัวเอง
อ่ะบีบหนึ่งแป้งคนละบีบนะครับน้องเอมบอกหนึ่งบีบก็ประมาณนี้นะครับกะกะไปแล้วก็อ่า
โอเคหอมมาก โอเค พายพายอ่ะ
ยังเลยสีก่อนเอ้ยสีไม่ใส่นะครับกิน
กิน
กลิ่นใบเตย
นิดนึง
ขนแกะใบเตยไม่รู้จะสูตรไหนของแม่ติ๊กเขาเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ
สูตรหอมใบเตยส่วนมากใบเตยเขาจะทำเป็นน้ำใบเตยใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ
แล้วก็ทำขนมอืม
แต่แม่ติ๊กจะทำเป็นขนแกะใบเตย
คนแก่ใบเตย
มาลองดูว่าเป็นไงนะครับขนแกะใบเตยโอเค
เอ ค่ะ
ต่อไป
ก็คนอ้าว
ยังนะครับต่อไปแม่ติ๊กหน้าที่เก่าหน้าที่หลักประจำ
อ๋อทำน้ำยำ อ๋อ
ทำน้ำยาสลามอัตราส่วนนะครับหนึ่งต่อสามเหมือนเดิมนะครับกลีเซอรีนขวดใหญ่ได้เวลาซื้อแล้วนะครับคลิปหน้าต้องซื้อแล้วนะครับ
ค่ะหนึ่งต่อสามก็ใส่
หนึ่งต่อสาม กลีเซอรีนหนึ่งช้อนนะครับต่อน้ำเปล่าสามช้อนเหมือนเดิมนะครับ
กิสลีนบอล หนึ่งช้อน ก็อ๋อล้นเลยทีนี้
โอเคเอาช้อนเดียวพอเดี๋ยวเกินสูตรนะ
หมดแล้วนะคะครั้งหน้าต้องซื้อแต่ขวด
ต้องซื้อไม่รู้ว่าขวดใหญ่จะมีอีกหรือเปล่านะครับ
ใช่ขวดใหญ่หายากมาก อ่าโอเค
ครบแล้วสามช้อนแม่ติ๊กคนเลยเดี๋ยวป๋าปิดฝาให้
ได้
ตอนนี้น้ำยาสไลม์เริ่มเข้าที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์นะครับแล้วเรามาเติมน้ำยาสไลม์กันครับ
ค่ะ โอเค
ตอนนี้นะครับส่วนผสมนะครับก็อยู่ในถ้วยทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ
แล้วแม่ติ๊กทำไมไม่หยิบโชว์ให้เด็กๆดูหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาคนกันเลยครับ
ค่ะคนกันเลย
แล้วสรุปเราจะเรียกว่าอะไร
เรียกชาม
เรียกชามเหรอ
เรียกกะละมังเล็กนี่ไหม
เรียกว่าอะไรดี
เดี๋ยวให้น้องตินกลับมาจากโรงเรียนแล้วจะถามว่าอันนี้เรียกว่าอะไรกินใบเตยแม่ออกมาเลยอ่ะหรือยัง
มีแป้งด้วยนะ
มีแป้งเมื่อกี้เมื่อกี้ป๋าใส่แล้วใช่ไหม
แป้งเด็ก ใส่แล้วหนึ่งบีบ
เนี่ยหอมนะเพราะว่ากลิ่นหอมของครีมอาบน้ำมันก็หอมอยู่แล้ว
ตีมั่วกันไปหมดแหละตอนนี้พอเราตีส่วนผสมไปสักพักนะครับก็จะเริ่มฟูขึ้นมานะครับเป็นไงแม่ติ๊กเริ่มฟูหรือยัง
เริ่มฟูแล้วเริ่มหอม
ของป๋าก็ฟูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำยาสไลม์กันนะครับ
เริ่มหอมเหมือนขนม
เริ่มจาก ครึ่งช้อนนะครับ
โอเค
โอเคครึ่งช้อนนะครับค่อยๆเติมเพราะว่ามันมีครีมอาบน้ำของ บี ไนน์ นะครับกลัวมันจะแข็งตัวนะครับ
อ๋อนี่ไงขนแกะแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหม
นี่หรือเปล่าขนแกะเป็นเส้นๆ
นี่หรือเปล่า นี่นี่นี่นะคะนี่เขาเรียกขนแกะหรือเปล่าคะป๋า
ขนแกะเส้นๆมั่วแล้วไม่ใช่แล้วแม่ติ๊ก
น่าจะใช่เนี่ยขน เอาแม่ก็
แต่รู้สึกว่ากลิ่นตอนนี้มันจะตีกันไปหมดนะครับระหว่าง
หอมมาก
ครีมอาบน้ำกลิ่นใบเตยแป้ง
ก็แป้งแล้วก็สลิด
โอ้โหกลิ่นตีตลบอบอวนนี่นะครับตอนนี้นะครับขนแกะก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนเอ้ยไม่ใช่สิสไลม์เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บในชามทั้งหมดนะครับแล้วนำขึ้นมานวดนะครับ
ได้ค่ะ ได้โอเค
เหมือนขนแกะเลยนะ
ขนขนแกะ
นี่นะครับตอนนี้นะครับสไลม์ก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะครับแต่รู้สึกว่า
จะแข็ง
จะจะแข็งตัวไปสักนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่
ขนาดเราเติมน้ำยานิดเดียวเองนะ
ค่ะก็ถ้าน้องๆหนูๆนะคะเอาไปเล่น
เอาสูตรไปทำนะใส่ทีละนิดนะครับค่อยๆเติมทีละนิดนะครับนี่ป๋าคิดว่าใส่นิดเดียวเองนะ
ทีละนิด ใช่ยังแข็ง
ไม่ถึงครึ่งช้อนด้วยนะครับเดี๋ยวป๋ากับแม่ติ๊กนะครับจะลองอ่ะยืดสไลม์ให้ดูนะครับ
แผ่
แผ่อ่ะแผ่สไลม์ให้ดูนะครับ
โอเค
เริ่มจากของแม่ติ๊กก่อนละกัน
โอเคค่ะ
โอ้
ว้าวนี่นะคะ
นี่นะครับ
นี่จ๊ะเอ๋
เนื้อมันแข็งแต่ก็ยังพอยืดได้อยู่นะครับ โอเคครับ
จ๊ะเอ๋
ต่อไปเดี๋ยวป๋าจะลองยืดของป๋าให้ดูนะครับ เอ้ยแผ่ของป๋าให้ดูนะครับ
ว้าว
ค่อยๆนะ
ว้าวนี่นะคะ
นี่นะครับของป๋า ถึงเนื้อจะแข็งแต่ก็ยังอ่าแผ่ได้อยู่นะครับ
ค่ะ นี่ วู้
โอเคครับ เดี๋ยวป๋ากับนี้นะครับ จะลองจิ้มให้ดูนะครับ ว่าจะจิ้มฟินขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปจิ้มกันเลยครับ
ค่ะ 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 แม่ติ๊กจะลองจิ้มสไลม์ให้ดูนะคะ ว้าว นี่นะคะ รอบหนึ่งนะ นี่นะคะ เด้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะให้ป๋าใหม่นะคะ มาจิ้มให้ดูค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวป๋าจะลองจิ้มสไลม์ที่ป๋าทำให้ดูนะครับ เนื้อฟูมากๆเลยนะครับ ฟูนุ่มขนแกะ โอเคครับ
ค่ะ แม่ติ๊กกับป๋าใหม่นะคะ ก็ได้ลองเล่นสไลม์ให้ดูแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ป๋ามีอะไรให้น้องคะ
สัปดาห์นี้นะครับป๋าเตรียมไว้แล้วก็คือเป็นขนมญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ เย้ ขนมญี่ปุ่นนะคะ
หวังว่าคงจะถูกใจน้องเอมนะครับ
ข้างในเป็นอะไรแม่ก็ยังไม่รู้นะคะ ต้องให้น้องเอมไปลองแกะดูนะคะ
ลองลุ้นดูเองนะครับ
ค่ะ
สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับ ที่มีสูตรสไลม์นะครับ ดีๆเจ๋งๆนะครับ จิ้มฟินนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ น้องๆหนูๆคนไหนนะคะ ที่เล่นสไลม์เสร็จแล้วนะคะ ทุกครั้งนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ
ด้วยผลิตภัณฑ์ล้างมือไม่ว่าจะเป็นสบู่นะครับหรือโฟมล้างมือ
ค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดนะ แม่ติ๊กขอย้ำนะ เพราะว่าของเล่นทุกชิ้นใช่ไหมคะป๋า
ของทุกชิ้นนะครับ ก็จะมีเชื้อโรคติดอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เราทำความสะอาดร่างกายของเรายังไง ไม่ว่าจะเป็นมือแขนหรือว่าส่วนต่างๆในร่างกายนะครับ
มือ
มีเชื้อโรคหมดนะครับ
ค่ะ
เล่นเสร็จแล้วก็อย่าลืมอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube TinTin Channel นะคะ
Facebook YouTube ตินติน Channel นะครับ
ใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กด Subscribe นะคะ
กด Subscribe นะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ย